ทำไมตระกูลซุนถึงยอมสูญเสียมากมาย เพื่อเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านแบบนี้เนี่ยนะ แกเป็นใครมาที่ตระกูลซุนต้องการอะไร ลินเฟิง นั่นมันลินเฟิง แกนะหรือลินเฟิง ทำลายลูกชายของฉันไม่พอยังกล้ามาที่บ้านของตระกูลซุน ฉันขอยอมรับในความกล้าหาญของแกจริงๆ พวกแกมีค่างั้นเหรอ พวกแกเข้ามาจับมันให้ข้าซะ คนของแกยังไม่สามารถลุกได้ในเร็วๆนี้หรอก หรือว่าแกอยากให้ฉันให้เวลาแกอีกเพิ่มอีกสักหน่อยดีไหมล่ะ แบบโทรหาคนอื่นอะไรแบบนี้ เด็กอย่างแกรู้ชะตากรรมของคนที่มาบุกรุกของตระกูลซุนของฉันไหม ขอโทษลูกชายฉันเดี๋ยวนี้ แล้วหักแขนหักขาของตัวเองทิ้งซะ แล้วฉันจะพิจารณาไว้ชีวิตของแก อ้าว นี่แหละคือจุดจบของแก อ่ะ คุณคะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าเบื้องหลังของแกจะเป็นใคร แต่ยังไงแกก็ต้องตาย อย่างแกนะเหรอ อย่างน้อยแกก็ยังดีกว่าขยะอย่างลูกของแก แม้จะโง่เหมือนกันก็เถอะ ลินเฟิงมันไม่ใช่คนแล้ว มันเป็นปีศาจ ปล่อยฉัน ไม่ อย่าขอฉัน ได้โปรด คุณสุภาพบุรุษ พวกเรามาคุยกันดีๆได้ไหม ถ้าคุณมีปัญหาอะไร พวกเราจะให้เงินคุณก็ได้ จะ100,000 1 ล้าน หรือ 10 ล้าน คุณอยากได้เท่าไร พวกเราจะให้คุณเอง ถ้าพ่อฉันตาย ตระกูลซุนได้จบสิ้นแน่ ลินเฟิง ได้โปรด ปล่อยพ่อฉันไปเถอะ ระหว่างเราถือว่าแล้วกันไป และฉันสัญญาว่าจะไม่รบกวนเจียงชินเย่อีกแล้ว อ้าว ช่างไร้สาระจริงๆ คุณคะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ย ข้อหนึ่งภายในวันนี้จงไปขอโทษชินเย่อย่างจริงใจซะ หากเธอไม่ได้ให้อภัยพวกแกตระกูลซุนก็ไม่ต้องมีอยู่อีกต่อไปแล้ว ข้อสองอย่าเปิดเผยการมีอยู่ของฉันเด็ดขาด ไม่งั้น เชื่อฉันสิ พวกแกไม่ได้ตายดีแน่ เข้าใจใช่ไหม คุณคะ เข้าไปแล้ว ฮึ ลินเฟิงใช่ไหม ฉันจะจำแกไว้ โทรหาเจ้านั่นสิ ฉันต้องการให้ตระกูลเจียงหายไปตลอดกาล ฮะ เรียกผู้จัดการมาคุยกับฉัน คุณซุน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว พวกเราจบสิ้นแล้ว แกกินยาไม่ขยเย่วขวดหรือไง ถึงพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ ที่จริงแล้วคุณซุน ตอนนี้นักลงทุนทุกคนร่วมมือกับบริษัทถอนทุนไปหมดแล้ว และธนาคารก็หยุดเงินกู้ทั้งหมดด้วย หุ้นของพวกเราก็ดิ่งลงต่ำสุดแล้วครับ พวกเรากำลังจะล้มละลาย อะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น บริษัทของฉันมีมูลค่าหลายร้อยล้าน จะไปล้มละลายได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ต้องโกหกกันแน่ๆ พ่อ ตอนนี้พวกเราจะทำยังไงกันต่อดี ลินเฟิงงั้นเหรอ สามารถล้มละลายบริษัทฉันได้ในไม่กี่นาที ในจงไห่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เบื้องหลังของเขาเป็นใครกันแน่ เป็นไปได้ยังไง ตระกูลเจียงต้องเจอคนสนับสนุนแน่ๆ อะ ไอ้โง่ยังมีหน้ามาอยู่ที่นี่อีก บริษัทซุนคือชีวิตของฉัน มันไม่อาจหายไปจากที่นี่ได้ ลุกขึ้นซะ แล้วเอาเงินที่แกมีไปขอโทษเจียงชินเย่ว์เดี๋ยวนี้ อะ ให้ผมไป แน่นอนว่าต้องเป็นแก ถ้าไม่ใช่เพราะแกตระกูลซุนจะมาอยู่ในจุดตกต่ำแบบนี้ได้ยังไง หากแกไม่สามารถทำให้เจียงชินเย่ยกโทษให้ได้แล้วก็ ฉันนี่แหละจะฆ่าแกก่อน